ค่ะข้อ 16 นะคะ ก็บอกว่าจากการทดสอบสารอินทรีย์ 3 ชนิดได้ผลดังตาราง ก็คือจะมีบอกว่าสารอินทรีย์อะไร สารที่ใช้ทดสอบเป็นอะไร แล้วก็ผลการทดสอบที่เกิดขึ้น ก็ปรากฏว่าสาร 3 ชนิดนี้พอทดสอบ แล้วก็ให้หาว่ากขคสารที่ใช้ทดสอบเนี่ยคือสารอะไรตามลำดับ แล้วก็จะรู้ว่าถ้าผ่านแก๊สแล้วน้ำปูนใสขุ่นแสดงว่าเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ ส่วนพอเปลี่ยนกระดาษลิตมัสเป็นสีน้ำเงิน แสดงว่าจะต้องเป็นเบส เพราะว่าเบสมันเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจากข้อ 1 เราก็เห็นแล้วอันนี้มีอะไร terminal alkyne ใช่เปล่า อันนี้คือ terminal alkyne ซึ่ง C ตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถหลุดไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ได้ไปเป็น CO2 ได้ แต่ว่ามันจะต้องมีตัวที่มาทำปฏิกิริยาเฉพาะกับมันก็คือ KMnO4 จะเป็นตัวที่มาตัดให้มันกลายไปเป็น C ให้ตัวนี้หลุดออกไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะคะ เพราะฉะนั้น กอไก่ต้องเป็นโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตแสดงว่าเป็นเบเนดิกต์เนี่ยผิดเหลือ 2 ข้อแหละ แล้วก็เขาบอกว่าพอข้อที่ข้อขอไข่ก็เกิดคาร์บอนไดออกไซด์อีก คราวนี้มันจะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ได้เนี่ย คาร์บอนไดออกไซด์ต้องมาจากไหน แล้วก็ดู มีสาร 2 ตัวให้เราเลือก ตัวไหนน่าจะมีคาร์บอนไดออกไซด์ ตัวนี้ปะ ตัวนี้เนาะ CHCO3 ก็จะได้หลุดออกไปเป็น คาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำได้ใช่ปะคะเวลาที่ทดสอบ ซึ่งอันนี้มันมีฤทธิ์เป็นเบส ส่วนอันนี้มันก็ต้องเป็นมันก็เป็นกรดใช่ปะคะ เป็นกรดคาร์บอนิก เอ้ย เป็น <coughs> อันนี้ก็เป็นกรดอยู่แล้วใช่ปะ เนาะ COOH เป็นกรด แล้วคราวนี้เราก็เอา COOH กับอันนี้ที่มันเป็นเบสมันสามารถทำปฏิกิริยากันได้ ก็จะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ขอไข่ก็ต้องเป็นตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็ตอบข้อ 2 ได้เลย แต่ว่าลองดูข้อขอควายก่อนเพื่อความรู้ เขาว่าเปลี่ยนเป็นน้ำเงินก็คือเป็นเบส ตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่าเอไมด์ใช่ป่ะคะ แต่ว่า เอมีนมันเป็นเบส อันนี้เราก็ต้องใช้สารละลายเบสเนาะ ซึ่งก็คือข้อนี้ที่เป็นสารละลายเบส โอเคนะคะ ก็ตอบข้อ 2 เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่เราจะต้องรู้ก็คือ terminal alkyne เนี่ยมันสามารถหลุดออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ได้ ถ้าเราใช้โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต พอรู้ข้อนี้ปุ๊บเราก็สามารถตัด choice ได้ถึง 2 ข้อ หลังจากนั้นเราก็ต้องรู้ว่า กรดคาร์บอกซิลิกอะค่ะ หรือว่า COOH เนี่ยมันสามารถทำปฏิกิริยากับ เบสที่แม้จะเป็นเกลือเบสแบบอย่างอ่อนก็ยังทำได้อยู่ เพราะฉะนั้นขอไข่ก็น่าจะเป็นตัวนี้เพื่อที่จะได้ให้คาร์บอนไดออกไซด์เนอะไปทำปฏิกิริยากับน้ำปูนใสให้ขุ่น แล้วก็สุดท้ายมันเป็นเบสก็ใช้สารละลายเบส กับตัวนี้ที่เป็นเบสโอเคนะ